อ่ากราบสวัสดีอ่าป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับกราบสวัสดีป๋าตำรัดและกราบสวัสดีสมาชิกนักรบด่านเถื่อนทุกๆท่านนะฮะและกราบสวัสดี อ่าสมาชิกด่านไม่ลอยด่านตั้งคืนนะฮะวันนี้ก็ เอ่อสะดุดกลวยนะฮะเป็นของสภไหนยังไม่ทราบนะฮะจะอยู่ในจังหวัดระยองนะก็เข้ามาแวะเยี่ยมชมนะเป็นธรรมดาปกตินะก็ ถ้าเราเห็นปั๊บเราก็จะเข้ามาแวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเนาะ นะฮะท่านก็วางกลวยนะทางก็มีแค่สองเลนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ทราบว่าเป็นเขตรับผิดชอบของอะไรนะฮะ พอดีมีมีกลวยแค่สองอันนะฮะ เอ้ยมีกลวยแค่นี้นะฮะที่เห็นนะฮะ อันนี้ผมยังไม่ทราบว่าเป็น เขตรับผิดชอบของอะไรนะอ๋อสภบ้านค่ายนะครับ เป็นของบ้านค่ายใช่
อ่า ถ้าเราไม่สนุกมาบ้านค่ายก็ไปที่นี่ อ่าไปที่นี่
อันนี้ผมเดินฝั่งนี้นะ นะฮะของบ้านค่าย ครับปกติฮะเมื่อเราเจอในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะฮะเราก็มาเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับขออนุญาตนะครับท่านสุวัฒน์ใจยสุขนะครับผมขออนุญาตเป็นผู้สังเกตการณ์ในการตั้งด่านนะครับ ของสปอฮะสปอบ้านค่ายนะฮะขออนุญาต ท่านนะครับ นะฮะ เป็นของสวบ้านค่ายนะฮะในการตั้งด่านนะครับตรวจขันวินัยจราจรนะผมว่างั้นนะ จุดวัดแอลกอฮอล์ นะ นะ นี่ชื่อท่านนะฮะ อยากรู้ท่านอยู่ในด่านหรือเปล่านะ ลังสีมัน นะ พันตำรวจตรีลังสีมัน นะ นะ อันนี้ก็ทำให้รถติดนะฮะเช่นเคยนะเวลาตั้งด่านตรงแค่นี้นะก็ทำให้เหลือหนึ่งช่องทางนะฮะทำให้รถสัญจรไปมาติดขัดนะฮะในช่วงเวลา อ่าสิบนะครับ อ่า สิบจุดห้าห้านะครับคือสี่โมงห้าสิบห้าน่าจะห้าโมงแล้วนะครับ ของบ้านค่ายนะฮะ กราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ก่อนเข้า หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็ไม่มีนะฮะป้าย ตามระเบียบนะฮะการว่าการที่มีป้ายหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็เป็นสิ่งที่ดีกับเจ้าที่นะฮะ แต่ก็ไม่มี นะ นะครับ นักเริ่มติดแล้ว เอ่อนี่นะฮะ ดูไปเรื่อยฮะเราสังเกตการไปเรื่อยๆนะฮะ อืม อ่า เช่นเคยอันนี้ก็มีกล้องนะครับ จากที่ทราบ อันนี้ไม่ทราบว่าต่อหรือเปล่านะ อ่าติดกับ อ่าที่จะไป บ้านค่ายนะฮะโรงพยาบาลบ้านค่ายนะ ผู้ควบคุมด่านรังสีมันนะครับ ไหนวะ ที่รังสีมันอยู่ป่ะครับ ที่ผู้ควบคุมด่านอยู่ไหมฮะ
พี่ต้องถาม ผู้กองกันนะ
กองเหรอได้ได้พี่ได้ขอบคุณมากพี่ ไปถามผู้กองนะเข้าไปถามผู้กองนะ ผู้กองครับ ผู้กอง เนี่ย ผู้กองครับ
ครับผม
ขออนุญาตสอบถามหน่อยครับไอ้ผู้ควบคุมด่านอยู่ไหมครับ
อยู่อยู่อยู่
ที่ไหนครับ อยู่ไหนครับท่าน ชื่อป้ายพอดีมันติดอยู่ตรงนั้นนะว่าเป็นท่าน
พอดีเขา หลังสิมา
พันตำรวจตรีเนาะ รังสีมันใช่ไหม
เออ
ท่านอยู่ไหนครับ
เขาอยู่โรงไอ้เนี่ยพอดีเขามาแล้วเขามานั้นแล้วเขาไปโรงพัก
ฮะ
เขาไปออกเขาไปโรงพักเขาออกตรวจเขาไปโรงพักเขามาตั้งแล้วเขาไปโรงพัก
ไอ้นี่ท่านกำลังโทรหาเขาใช่ไหม
ใช่ใช่แป๊บแป๊บ
อ๋อ นะฮะ แล้วก่อนหน้านั้นพี่เอ้ท่านไม่โทรไปหาเขาเหรอหรือเขาเพิ่งไปยังไงผมมาสักพักแล้วไม่เห็นท่านเลย
เพิ่งไปเพิ่งไป นั่นแหละ จะเพิ่งไปอยู่
ฮะ
เพิ่งไป
เหรอ อันนี้อันนี้ขออนุญาตสอบถามนะผู้กองไอ้มาตราสามไอ้สามแปดสามเก้าเนี่ยวางสิ่งของนี่ได้รับอนุญาตหรือยังครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องขออนุญาตหรอก
ฮะ
ไม่ต้องขออนุญาต
ไม่ต้องขออนุญาตเหรอเพราะทำไม
เออมันเป็นเออมันเป็นข้อยกเว้นของกฎหมายครับ
เป็นข้อยกเว้นเนาะเพราะว่าห้ามห้ามมิให้ผู้ใดไม่เหรอครับห้ามมิให้ผู้ใดวางสิ่งของกีดขวางในที่สาธารณะ
เออ
หรือทางหลวง
เขาคือว่าเขามีอนุญาตถูกต้องอนุญาตถูกต้องแล้วตอนเนี้ย
อนุญาตไหม
อนุญาตถูกต้องอนุญาตผู้การถูกต้องมีกล้องมีอะไรหมดทุกอย่างนะ
อนุญาต เหรอ
นี่
ผมผมขอขออนุญาตนะผมขออนุญาตนะร้องขอเนาะ
เขาลงระบบลงอะไรทุกอย่าง
ขออนุญาตร้องขอได้ป่ะครับร้องขอว่ามีขออนุญาตร้องขอว่าณตรงณจุดตรวจเนี่ยมีใบอนุญาตตั้งด่านไหม
ขอว่ามาที่ด่านหน่อย อ๋อมีครับ
นี่นะ ขอขอแสดงให้ผมด้วยนะป่ะครับ
อ๋อต้องไปดูที่โรงพักอะต้องไปดูที่โรงพักอะเพราะว่ามันเป็นเอกสารราชการนะ
ร้องขอร้องขอ เหรอ
อืม
ราชการนะการตามเคยนะที่เราขอไว้
ได้ ไปไปไปมีอะไรก็บอกหาผู้กำกับก็ได้
เนาะ
ได้
อ๋อสรุปนี้ที่ที่ตั้งอยู่คือว่า
นะ อยู่ที่ด่านหน้าเรียน
ได้ได้ ได้ได้ข้อยกเว้นเนาะ
มีมีอยู่อยู่ไหนมาเลย
ถูกต้องไหม ถูกเนาะ
ครับ
อ๋อเนี่ยท่านผู้กองนะฮะท่านผู้กองบอกว่ามีได้ข้อได้ข้อยกเว้นนะฮะในการวางสิ่งของนะครับอ่าวางกลวยวางบนถนนนะหรือ
นักรบกัน
วางสาธารณะนะครับ ในการวางนี่นะคือได้รับข้อยกเว้นนะครับ แล้วก็ไว้เยี่ยมชมนะในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะคือรถมันติดมาสักพักนี้ไม่ได้หรอกคือว่ารถติดนะครับ เอ่อเป็นของเอ่อสปอนะครับสปอบ้านค่ายนะฮะ ท่านไม่อยู่ที่ด่านแล้วครับท่าน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เหรออ๋อ นะ อันนี้ถ้าผมมาสักพักก็ไม่เห็นนะฮะอ่ะก่อนเข้าด่านร้อยห้าสิบเมตรมีฮะตามระเบียบของตลในการตั้งด่านเหมือนตัวอย่างของไอ้ทองหล่อเนี่ยครับมีไหมฮะ มีไหมพี่ ระเบียบในการตั้งด่านนะ อันนี้นะเราเอาเอาเคสของตัวอย่างนะครับในการสำนักงานตรวจแห่งชาตินะที่การ วางรูปแบบนะฮะในการตั้งด่านนะครับเป็น ของทองทองหล่อนะสนทองหล่อนะครับ ในการตั้งด่านนะฮะอย่างที่เราทราบนะเป็นลักษณะแบบไหนนะฮะ ผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะมาจุดวัดแอลกอฮอล์ตอนห้าโมงนะฮะไม่เข้าใจนะฮะ นี่ห้าโมงนะ จะตรวจขัน <laughs> ป้องกันและอาชญากรรมนะครับ เหมือนเดิมฮะ เมื่อเราร้องขอเขาก็ไม่ให้เราอยู่ดีครับเมื่อสิทธิประชาชนนะตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะในประชาชนเนาะเราสงสัยเนาะประชาชนสงสัยก็เข้ามาสอบถามท่านนะในการ วางอ่า สิ่งของนะหรือการมาตั้งด่านณจุดนี้นะครับอ่าตรงโรงเรียนบ้านค่ายนะฮะก็อยากสอบถามนะว่าไอ้ท่านได้รับการอนุญาตหรือยังนะครับแล้วก็ท่านก็สามารถแสดงให้กับประชาชนที่เขาร้องขอในการดูได้นะฮะผมว่านะ อย่างนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับ ประชาชนนะที่เข้ามานะ กลัวจะเป็นแบบว่าขออนุญาตนะไม่ได้ว่าท่านนะฮะนี่อะไรนะฮะคือว่าด่านถูกต้องก็อยากจะรู้นะว่าถูกต้องไม่ถูกต้องเนาะ ไม่จำเป็นต้องเอาหนังสือไปยื่นไปท่านถ่ายเอกสารแล้วมาที่ด่านก็ได้นะครับเป็นสำรองไว้ให้ประชาชนได้ดูว่าเออนี่คือด่านนะได้รับการอนุมัติแล้วนะนี่นะด่านจุดตรงนี้นะในการตั้งด่านนะตรวจขันวินัยจราจรหรืออะไรสักอย่างนะฮะ มันก็น่าจะมีด้วยความเคารพนะครับ อ่าผู้คุมด่านก็ไม่อยู่นะพันตำรวจตรีนะ รังสีมันนะครับ ไม่อยู่นะ ป้ายลักษณะนะแบบของแบบของทองหล่อนะฮะจะเป็นจะมันบอกนะเบอร์ผู้การเบอร์ผู้บังคับการเงี้ยนะน่าจะมีอันนี้มีมีอันนี้เบอร์ผู้คุมผู้คุมด่าน ผู้คุมด่าน นะครับตามชื่อนี้เลยนะ เห็นไหม แจ้งร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่สายด่วนหนึ่งห้าห้าเก้านะครับสบบ้านค่ายนะครับ นะอันนี้ก็กล้องมีหลายตัวนะแต่ผมไม่ทราบว่าอันนี้ออนหรือเปล่านะ <laughs> แต่ที่แต่ที่จะไม่เหมือนกันนะกล้องลักษณะไม่เหมือนกัน ดูที่งบประมาณของแต่ละที่ต่อท้องที่หรือเปล่าผมไม่ทราบนะน่าจะเหมือนกันนะฮะ จากที่เราไปมาแต่ละที่แต่ละที่นะกล้องวงจรปิดเอ่อมันจะไม่เหมือนกันนะออนหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะเพราะว่าเราไม่ไม่สามารถที่ไปก้าวก่ายในจุดนั้นได้เนาะ จะได้แค่สอบถามในการปฏิบัติหน้าที่นะฮะจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะในการตั้งด่านเนาะมันก็โอเคนะเป็นสิ่งที่ดีมาก ครับผู้กอง ผู้กองมันแดดมันร้อนเข้าร่มหน่อยก็ได้อากาศมันร้อน นะฮะท่านก็ทนเนาะท่านก็ทน แดดร้อนขนาดไหนท่านก็ทน นะ ขอลองเอ่อขอขออนุญาตนะครับทุกท่านนะฮะอ่า ขอขออนุญาตเรามีอคติกับเจ้าที่นะขออนุญาตอ่าผมไม่ปรับสุภาพนะฮะเราไม่มีอคติกับเจ้าที่เนาะอันไหนที่สามารถอันได้ก็นั่นนะครับพี่นะ อย่างน้อยเรามีอคติเจ้าที่นะอันไหนสิ่งไหนที่เขาเขานะครับมันเป็นแค่กฎระเบียบนะเป็นอ่าของของเขาเนาะไม่ใช่กฎหมายนะบางสิ่งทุกอย่างต้องเข้าใจเขาด้วย
เยอะ นะมารักษาเยอะผมกลับมา
เฮ้ยท่านเอ่อท่านท่านมายังฮะสรุปแล้วผู้คุมด่านไม่อยู่ที่ด่านใช่ไหมพี่
ผู้ควบคุมก็อยู่โรงพักแหละ
ผู้คุมอยู่โรงพักอ๋อแต่พี่มาตั้งด่านตรงนี้พี่ก็ต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่หรอกหัวหน้าด่านอยู่ที่นี่ผู้ควบคุมด่านก็อยู่ในในในพื้นที่
ไม่แต่ตามระเบียบแล้วเขาต้องอยู่ที่ที่ด่านไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องนะ
เขาก็จะมาดูว่าเขาออกตรวจออกตรวจงานเขาเยอะเดี๋ยวก็มา
งานเยอะ
เออเดี๋ยวก็มาออกตรวจ
เอาถ้าถ้างานเยอะเนี่ยถ้าพี่มาอยู่ตรงนี้ปั๊บก็น่าจะมีผู้คุมด่านหรือ
ไม่ใช่เลยก็หัวหน้าด่านนะมีมีควบคุมอยู่ควบคุมทั้งโรงพักทั้งอำเภอแหละ
อันนี้มาอยู่จุดนี้ เราเข้าใจมันจะเป็นระเบียบถ้าเขามาตั้งตรงนี้ปั๊บก็ต้องมาแบบวางนะนะพี่ก็ นะ จริงไหม คุณเห็นระเบียบไหม อันนี้ไม่ทราบนะอันนี้อันนี้ผมไม่ทราบนะ แต่ผู้ผู้คุมด่านไม่อยู่นะฮะ เขาไม่อยู่ณจุดนี้นะฮะ ท่านพันตำรวจตรีนะฮะ รังสีมันนะฮะท่านปล่อยลูกน้องท่านมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับและตัวท่านอยู่ไหนนะครับ ท่านก็น่าจะมาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะด้วยความเคารพท่านนะครับ ใช้เวลา สักพักแล้ว เช่นเคยฮะอย่างที่เราถาม เมื่อประชาชนร้องขอเนี่ยร้องขอในการ ขอดูนะฮะในการใน ตั้งตั้งจุดตรวจนะตรงนี้นะฮะใบได้รับเอได้ใบรับอนุญาตหรือยังนะโอ้อยากอยากสอบถามนะว่าตรงเนี้ย มีไหมอยากดูนะ ไม่เคยเห็นนะ <laughs> ไม่เคยเห็นขอร้องขอที่ไหนก็ไม่เคยได้ ทุกด่าน นะเราร้องขอนะประชาชนร้องขอนะ โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้นะแล้วก็ร้องขอให้เห็นนะประชาแค่ภาคประชาชนนะตามติดตามรัฐธรรมนูญนะในการ นำเสนอนะนำเสนอ ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะเราไม่มีอคติเจ้าหน้าที่นะ ขอร้องนะเราไม่มีอคตินะแต่สิ่งไหนเราประชาชนที่อยากสอบถามนะว่ามันมีแบบนี้ไหมแบบนี้ไหมนะตามระเบียบนะ ก็ไม่รู้กันนะ นี่เราร้องขอนะ เราไม่มีอคติเจ้าที่นะถ้าเจ้าที่ทำทำถูกก็ขอให้ท่านทำไปเนาะอันนี้ก็แดดร้อนด้วย นะ ร้อนนะพี่ เห็นไหม นี่เริ่มเริ่มเริ่มโล่งแล้วฮะเริ่มโล่งแล้ว เนี่ยอยู่หน้าโรงเรียนด้วย หน้าโรงเรียนบ้านค่ายนะครับเอาสะพานลอยนะฮะเป็นร่มนะฮะสะพานลอยเห็นไหมนั่งกันไปยืนนี่แล้วส่วนท่านอื่นก็ท่านร้อนอยู่นู่นท่านผู้กองก็นั่งยืนนู้นร้อนร้อนนู้น
พอแล้วพอแล้วมันตั้งนานแล้ว
นะฮะ ฮะ
ตั้งนานแล้วพอแล้ว
ตั้งแต่กี่โมงฮะ
ตั้งแต่สิบโมง
เหรอ
ชั่วโมงเดียว
เหรอ
เดี๋ยวหยุดหยุดการถ่ายทำก่อน
ใช่เหรอ ฮะ
เดี๋ยววันหลังมาถ่ายใหม่นะ
ไม่ได้ครับผมเปิดแล้วต้องต้องไล่ไปเรื่อยๆฮะ
แล้วมันมันมันเหรอ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้คือว่าผู้คุมด่านอยู่ไหน
คนคุมด่านเนี่ยอยู่ลงอยู่ในอยู่ประตู
แต่เดี๋ยวในการตั้งด่านนะขออนุญาตสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่าน สุวัฒน์ แจ้งยอดสุขนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการตั้งด่านนะ ผู้ควบคุมด่านต้องอยู่ที่ด่านไหมครับ ฝากถามนะฮะในระเบียบของท่านนะฮะผู้คุมด่านนะต้องอยู่ที่ด่านไหมฮะ ถ้าผู้คุมด่านไม่อยู่ที่ด่านท่านจะไม่ต้องควรไม่ไม่สมควรที่จะมาตั้งผมคิดว่างั้นนะ อย่างน้อยท่านก็ควบคุมดูแล ลูกน้องท่านนะ จริงไหมฮะ นี่นะฮะ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างมีเห็นแล้วนะฮะตัวอย่างเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ฮะ ป๋าอาจารย์เกรียงไกรนะครับได้ถ่ายทอดนะครับหรือในเพจด่านไม่ร้อยด่านตั้งคืนนะวิธีการนะครับในการตั้งด่านแบบถูกต้องนะโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้นะอย่างเห็นเห็นกันอยู่เนาะ นะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่านี่ถูกหรือผิดนะผมไม่ได้ว่านะผมแค่นำเสนอผมแค่เป็นผู้สังเกตการณ์นะครับ ใช่ครับระเบียบฮะไม่ใช่กฎหมายแต่ว่ามันก็รู้กันอยู่นะ อืม เจอนะฮะ ไอ้รถก็ติดเนาะ เนี่ยทำให้รถติดเนี่ยท่านดูดิ เนี่ย รถติดไหมเนี่ย ช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยเขาจะรีบกินกินข้าวกันเนี่ย เนี่ย ตามระเบียบในการตั้งด่านนะร้อยห้าสิบเมตรป้ายก็ไม่มี ไม่ได้กล่าวหาท่านนะมันไม่มีจริงๆ มีไหมร้อยห้าสิบเมตรท่านดูดิ มีไหม ไม่มี เนี่ย ดูดิ ประชาชนเขาสัญจรไปมาเขาต้องความความสะดวกไม่ใช่ว่ามันเอาเอากลวยมาตั้ง เห็นไหมลำบากไหม ดูดิ ติดนะฮะเนี่ยดูดิ เช่นเคยครับประชาชนขอร้องขอนะครับร้องขอในขอดูใบอนุญาตในการตั้งด่านณจุดนี้นะเวลานี้นะวันที่ยี่สิบห้านะมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลาประมาณ อ่า สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะฮะท่านขออนุญาตนะครับขอ นะครับ ร้องขอดูใบอนุญาตในการตั้งด่านนะครับ สรุปได้คำตอบแล้วเนาะ ผู้ผู้พี่ๆน่าได้ยินแล้วนะตอนแรกๆนะที่ท่านผู้กองบอกนะ น่าก็ได้ยินกันแล้ว สรุปว่าเป็นจุดอะไรกันแน่จุดอ่า จุดนะอยากรู้จังเลยเป็นจุดอะไรกันแน่เป็นจุดอ่า จับพรบหรือจุดเป่าแอลกอฮอล์กันแน่ นะ เห็นป้ายไหม เป็นจุดอะไรกันแน่ เอาสักอย่างครับเอาสักอย่าง ตรวจขันวินัยจราจรก็ตรวจขันวินัยจราจรฮะ นี่จุด ตรวจวัดแอลกอฮอล์และป้องกันอาชญากรรมนะครับ นะฮะ ท่านครับท่านอยู่ไหนครับ เนี่ย เขาไม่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 มาปฏิบัติหน้าที่นะ เนี่ย
ผมแล้วเนี่ย เด็กนักเรียนน้องก็มีหมวกกันน็อกหนึ่ง
ให้จับจะให้ว่ากล่าว
จะให้ว่ากลับจะให้จับหรือว่ากล่าวน้องเป็นเด็กนักเรียนนะไม่สวมหมวกนิรภัยอ่ะ
ไม่มันเป็นดุลพินิจของท่านครับดุลพินิจของท่าน
โอ้งั้นผมว่ากล่าวไว้นะเพราะเด็กเรียนอยู่นะ
ครับดุลพินิจของท่านเพราะว่าเด็กยังเรียนอยู่แล้วแต่ท่าน
นะ เออ อันนี้ไลฟ์สดหรือเปล่า
ท่านไลฟ์สดอยู่
โอ้ยความดีต้องยกให้ผมบ้างนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะลูก
แต่ละอยู่ในไลฟ์อยู่ในไลฟ์อยู่ในไลฟ์
นะ
ครับผมไม่สามารถถ่ายได้ผมไม่สามารถถ่ายน้องได้
ไม่ได้นะอนุญาตนะ
ไม่ไม่ผมได้ยอดอยู่ที่ท่านนะมันอยู่ที่ผม
แล้วแล้วอย่างเงี้ยมาเนี่ยรถใบขับขี่ไม่ถึงนี่ทำไงเนี่ย
ฮะ
นี่ใบขับขี่ไม่ถึงอ่ะ
ก็อยู่ที่พินิจของท่านครับ
อันนี้มันพิจไม่ได้ต้องแต่นี่ต้องต้องปรับจับขนส่ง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 ขนส่ง
ก็ ก็เรื่องของท่าน <laughs> เป็นเรื่องของท่านนะอำนาจของท่าน
เนาะ โอ้ยช่วยช่วยหน่อยสิ
ไปช่วยไม่ได้ครับเรื่องของท่านนะช่วยไม่ได้
อย่างเงี้ย
ฮัลโหลครับ
ฮะ
จังหวัดอะไรน้อง
ฮะ
จังหวัดอะไร
ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนะอย่างนี้สามารถถามว่า
ฮัลโหลครับ
ไม่ไม่จัง
ถามผมนะ
ท่านรอง
จังหวัดอะไร
ถามผมนะจับได้ไหมก็จับได้
ได้เออจังหวัดอะไร
เนาะมันบังบกบัง
เรียบร้อยจะกลับแล้ว
ปิดบังปิดบังไม่ใช่บดบัง
รองอยู่เปล่าครับเนี่ย
อ่าบกบังนั่นแหละ
มา
ฮะ
มาที่ไหน
นะเราไม่ว่ากันนะอันนี้
อ๋อ
เราเราไม่ไม่นี่นะฮะเราไม่ส่งเสริมใครผิดนะฮะผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะครับไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถูกก็ผิดนะ
ครับถูกก็ถูกผิดก็ผิดนะเราไม่สนับสนุนคนทำความผิด
เออ โอ้ยสุดยอดเลย
นะฮะ
โอเคไม่ต้องไปมาตัวไม่ต้องมาลองไม่ต้องมาแล้วนะลองเขาอยู่ที่โรงพักเขาออกตรวจอยู่เขาไม่มานะ
เขาไม่มาใช่ไหม
เออมีธุระอะไรก็ไปหารองเขาได้นะ
อ๋อครับครับ
ลองนะไปหารองนะคุยกับรองหน่อยดิ
โอ้นี่นี่สวัสดีครับท่าน
อ่า
ฮะ
พอแล้วเออ
อ๋ออยู่ปออยู่โรงพักเหรอฮะ
อยู่เขาเออไปหารองเขาหน่อยก็ได้
ฮะ อ๋อผมไม่วันนี้ผมมีธุระตรงนั้นนะเลยเลยไม่ได้ไป
เออไปไปเดี๋ยวพอไป
ไม่ผมมีธุระตรงนั้น
เออไปคุยกับรองเขาได้ไปเลย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะผมอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล ใช่ไม่ไม่มายองโรงพยาบาลบ้านค่าย ครับผม ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เหรอ อันนี้จะให้ผมไปทำเป็นเรื่องอะไรครับเรื่องอ่าสอบถามหรือยังไงฮะอ้าว ไว้ท่านวางผมมา
เปล่าเปล่าเปล่านึกว่าอยากไออยากสอบถามข้องใจอะไรก็ถามรองเขาได้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ตามหลักจริงอะรองรองท่านอยู่นี่นะ
ไม่ใช่รองมันต้องอยู่ประจำคือรองมันหน้าที่มันรับผิดชอบ
ไอ้ไอ้ผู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 ้คุมด่านเนี่ยผู้คุมด่านนะรองใช่ไหม
ของอำเภอ เขา
ท่านเป็นรองใช่ไหม
ลองลองลองสูงสุดเลยลองอ่ะลองกับสารวัตรเดี๋ยวเขาไปไปมามาอยู่เนี่ยเขาวนอยู่ในพื้นที่เนี่ยไปไหนอ่ะ
รอง รองท่านต้องอยู่นี่ไหม เหรอ
เออมาอยู่เขาก็โดนกินเนี่ย
เหรออ่าเอานะอันนี้
เออ คุมหลายหน้างาน
ทุกท่านได้ยินนะ
เอ้เราชื่ออะไรวะเนี่ย
ผมชื่อเล็กครับ
ที่ว่าเป็นมีไลน์กันอยู่ใช่ไหม ไลน์ไลน์ไลน์อยู่
อ่าชื่อเล็กครับเล็กเขาอ่อง
ฮะ
เล็กผมชื่อเล็กเขาอ่อง ชื่อเล็กเขาอ่อง
มันอยู่ในไลน์ของไอ้ไอ้นี่ป่ะภูมิที่พี่มีเบอร์มันไหนคนนู้นน่ะที่รู้จักกับพี่
ของอ่าพี่นี่พี่อ่าของระยองเราใช่ไหม
เออ
ระยองพี่นาเหรอ
เออ
พี่นาอ๋อคุยกันได้นี่รู้จักกันนี่
แล้วเราก็เองเดี๋ยวขอไลน์หน่อย
เดี๋ยวโทรศัพท์อยู่ที่เครื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่พนาเลยเดี๋ยวพี่นาเขาให้
ฮะ
เดี๋ยวพี่พนาขอพี่นาเลยเดี๋ยวให้นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ
อันนี้อันนี้ใครให้ให้มา
อืม
เบอร์เบอร์เบอร์น้องเบอร์อะไรนะ
ก็ผมเหรอ
เออ
อันนี้ผมออกพูดออกสื่อไม่ได้ผมพูดออกสื่อไม่ได้
นะ
ผมพูดออกสื่อไม่ได้ผมไลฟ์สดอยู่
ไม่จะขอถามเบอร์เฉยไม่ได้พูดติ
นั่นแหละผมพูดไม่ได้ตอนนี้ผมพูดไม่ได้
โอ้เดี๋ยวมัน
หลังก็ได้
แล้วอยู่ในในกลุ่มในช่างค่ายอยู่ในกลุ่มไหน
เนี่ยไปหมดครับผมไปหมด
เอออยู่ในกลุ่มตำรวจช่าง ไหม
ฮะ
อยู่ในกลุ่มตำรวจช่างได้ไหมจะดึงเข้ามาในกลุ่มตำรวจช่างอ่ะ
ตำรวจช่างฮะเดี๋ยว
จะได้โฆษณาความดีเขามั่ง
<laughs> ผมไม่กล้าผม <laughs> ผมเป็นประชาชนไม่สามารถไปก้าวก่ายในสิ่งของเจ้าที่ได้นะผมแค่ได้แค่นำเสนอนี้เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่ง
ไม่ ไม่ใช่เวลาเขาไปช่วยเหลือชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยตำรวจช่างเนี่ยเขาไม่ไม่ได้คิดตังค์อ่ะไปช่วยฟรีเป็นโครงการของโรงพักของจังหวัดมากเนี่ยอยากให้มาถ่ายทำมั่งสิ่งที่ดีๆไหม
เหรอ อ๋อ อันนี้นะถ้ามีผมมีโอกาสมีเวลานะผมก็อาจจะไปนะอย่างที่ท่านบอกนะ
ไม่จะขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยได้ไหม
ฮะ
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน
ได้ได้โอเค
เนาะ
เออขอเบอร์
เห็นนะอันนี้
ขอเบอร์หน่อยเดี๋ยวไม่เป็นไรพูดกัน
เอาขอขอพิจารณาดีกว่า
เออ
ง่ายดีเดี๋ยวพิจารณา
นาเบอร์อะไรอ่ะ
ให้ผู้กองทุกให้ให้ท่านเลยนะให้ผู้กองให้นะไว้โทรอ่ะ
เออ เออ
นะผมอยากจบไลฟ์ก่อนนะ
เออโอเคโอเค
เดี๋ยวนะได้เก็บด่านแล้ว
ไอ้หัวหน้าหัวหน้าวันนาใช่ไหมรู้จักกันนี่แม่